ก๋วยเตี๋ยวไก่ชามเบอร์เรอร์นะคะ มาต้มน้ำซุปกันค่ะ หอมๆเลยนะคะ มีทั้งโครงไก่เท้าไก่ แล้วก็ปีกไก่ค่ะ นี่ก็มาลวกเส้นกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ รอกินได้เลยนะคะทุกคน หอมมากเลยค่ะ ที่สำคัญมีพริกจี่ด้วยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ พริกจี่หอมๆจ้า น้ำซุปใสๆนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ เสียดายไม่มีมะระนะคะ ถ้ามีมะระก็จะเข้ากันเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ นี่ก็จะทำให้พ่อก่อนนะคะ ให้พ่อกินก่อนกับคุณแม่นะคะ แล้วเราก็ลูกๆก็กับหลานๆก็กินทีหลังนะคะ นี่จ้ากำลังทำให้คุณพ่อนะคะ จัดจานจัดอะไรให้คุณพ่อค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ แล้วก็มีผักผักเป็นสวนเลยนะคะทุกคน ผักเต็มถาดเลยค่ะ ชอบกินผักมากเลยค่ะ โดยเฉพาะถั่วงอกนะคะ อร่อยมาก กรอบๆค่ะ แล้วก็มีสลัดด้วยค่ะ มีถั่วด้วยนะคะ ถั่วคั่วค่ะ แล้วเราก็มาตำใส่นะคะ นี
ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ใหญ่ๆนะคะ
่ น่องใหญ่ๆค่ะ
นี่
หอมมากเลย น้ำซุปนะคะ
น่ากินไหมคะ
ใครยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวน้ำจิ้มไก่ด้วยค่ะ
ซอสกินกับก๋วยเตี๋ยว
มาทานด้วยกันนะคะทุกคน น้ำซุปหอมๆเลยค่ะ นี่ก็ลวกอีกนะคะ
องศาพิเศษ
ว้าว อร่อยมาก อันนี้ของหลานนะคะ หลานชาย ที่สำคัญมีแคบไก่ด้วยค่ะ มีหนังไก่ด้วยนะคะ หนังไก่ทอดจ้า
โอ้เป็นตาแซ่บขนาด
กรอบๆเลยค่ะ สีเหลืองนะคะ เสร็จแล้วจ้า มาทานด้วยกันค่ะ
เฉยๆต้องไปออฟฟิศก็ได้ รับนะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ชามเบอร์เรอร์นะคะ